สวัสดีครับผม ตอนนี้เราจองบ้านแล้วเรียบร้อย คือมาแบบงงๆ แล้วกูก็จองแบบงงๆด้วยนะครับ ได้เดี๋ยวไปไปดูบ้านกัน ตอนนี้ช่างมาทำแล้วนะครับ ก็รอกู้แบงค์ครับ
อ่ะรีวิวบ้านหน่อยค่ะ
บ้านหลังนี้นะครับ ประมาณร้อยสิบสองตารางวานะครับคือ
ร้อยสิบเอ็ด
สิบสอง
อ่ะเหรอ
เออ แต่เขาบอกว่า เขาเรียกนะ เออลดให้เรา โอ้ลดให้เยอะอยู่นะครับ คือ พูดว่าต่อรองจนเซลล์หัวเราะ อ่ะไปไปไป
ซื้อบ้านได้แถมตังค์ด้วย
อืม ไม่ไม่ไม่ใช่แค่นั้นนะครับ ข้างบ้านนี่มึงทำสนามบอลได้อีกนะครับ ไปดูที่กัน
ระวังเหยียบตะปูนะ อันนี้อะไรคะหลังแถมเหรอ อันเนี้ย
อันนี้
เนี่ยเนี่ย
อันนี้คือหลังเธอของเธอนอนไม่ใช่เหรอ อ่าอันนี้ดูพ่อหนึ่ง ตื่นว่าตื่นเต้นสุดคือพ่อตัวเองนี่แหละ อยู่ตรงแล้ว
ระวังเหยียบหนามนะโคตรปวดเลยนะ
อันนี้ได้รอบกองไฟ ร้องเพลงเมาลีฆ่าสัตว์
พื้นที่ตัวบ้านมันเท่าไหร่เธอ
<laughs> นี่มาดูพื้นที่ตัว
พื้นที่ตัวบ้าน
ห้าสิบห้าตารางวาพื้นที่บ้าน ใหญ่อยู่นะพื้นที่บ้าน
แต่ว่าพื้นที่โดยรอบใหญ่กว่าในบ้านอีก
นี่อันนี้เป็นห้องครัว
ยังไม่ได้ต่อ
คือเอาจริงห้องครัวปลูก บ้านอีกหลังหนึ่งได้อะ อืม
ลงทานจะทำลงทาน
นู่นอันนั้นทำโรงจอดรถได้นะ
อืมก็ดันเข้าไปเลย
อืม โอ้ยมีพื้นที่ให้เล่นเยอะ
เนี่ย
เยอะเธอ
เยอะเลยนะ
เนี่ยข้างเนี่ยทั้งหมด
อืม อ่ะไปไปดูในหมู่บ้านดีกว่าไป
ในบ้านดูปกติแล้วพ่อมันก็ดู
อ่ะไปไป
พ่อจำได้หมด
จำไม่ได้
เดี๋ยวซื้อต้นไอ้นั่นมาปลูกกันเหมือนหมู่บ้านที่เราไปดูอ่ะ
บ้านนี้ทำประมาณ ประมาณนานไหมกว่าจะเสร็จ อ๋อ อ๋อนี่ใกล้เสร็จแล้วใช่ไหม
ก็เหลือทาสีอีกไง
อ๋อผมเพิ่งจองไปเมื่อกี้เอง จองแล้วหลังเนี้ย จองแล้ว เมื่อกี้มาดูดูเสร็จจองเลย <laughs> อ่ะเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศบ้านอันนี้เข้ามาได้ไหม
พี่เขาขัดเดี๋ยวมันเปื้อน
อ๋อ ได้ได้ใช่ไหม อ่ะไปไปไป
ต้องถอดรองเท้าไหมคะถอดเลย
เข้าไปดู ต้องถอดรองเท้าไหม
ถอด
ถอดไหม
แต่มันเปื้อนพี่เขาขัดอยู่
อ่ะไปไปไปแป๊บเดียวแป๊บเดียวดูแป๊บเดียว
<laughs>
อันนี้อะไรนะทำทำฟิตเนส
ทุเรศไปทำไมข้างบน
ผู้เล่น
ทำรอบรอบบ้านดิ
อืม มันจะถล่มไหมเนี่ย ได้ปะเสร็จแล้วประมาณนี้แหละบ้าน
สองห้องนอน
ห้องนอน เดี๋ยวดูห้องนอน
กวนพี่เขาพี่เขาทำงานอยู่
ห้องเดียว อันนี้ห้องใหญ่ อันนี้ห้องใหญ่อันนี้ห้องมีสองห้องเหรอสาม แล้วสองห้องนอนสองห้องน้ำ นี่อันนี้เป็นห้องเก็บของวะ
ห้องนอน
ห้องเก็บของไง
ห้องนอนเล็ก
ไหนดูห้องนี้ มีห้องหนึ่งอันนี้ห้องใหญ่ไปดูห้องใหญ่ปะ แป๊บนึงนะครับ อืม
ผังมันก็คล้ายๆไอ้บ้านนั้นที่เราไปดูเลยนะ
อืม อืม
แต่งเหมือนบ้านนั้นดีกว่า
อะไรนะ
ถ่ายรูปมาแล้วแบบบ้าน ตัวอย่างการตกแต่งไง
อืม อ่ะปิดคลิปไปประมาณนี้ค่ะเดี๋ยวเราเจอกันอีกบ้านหลังนี้อีกประมาณสองเดือนพร้อมสนามบาส <laughs> จิ๊กกือ